ได้มาครั้งหนึ่ง ซาบซึ้งอยู่ในดวงใจ ดินแดนที่งามวิไล ไผได้ไปเป็นตาสอน มาเห็นข้างหนึ่ง สุนข้าหนึ่งมันแสนอ่อนสอน สาวนาฮีใจอายสะท้อน งามงอนลงหักฝากใจ อายขอได้บ่ นวลละอหาบได้บ่นา
วันนี้ถึงเราแล้วงานของเราถ้าอยากให้สวยต้องให้เราทำคนก็เบิ่งอยู่ผลจะออกมาไหนๆบ่ได้แก้หรอกงานนี้
จะเป็นที่แรกที่มูเจ้าสิเห็นเอาสังกะสีมายิงใส่เหล็ก
อืมเอ้ย
ยังบ่แห้งอยู่
ยังบ่ทันแห้งเพื่อหากระทากี้
หากระทาได้ก็บ่บอกคือตอนนี้นี่เพิ่นสิเอาเอาสังกะสีมามาใส่จับแล้วเอาขึ้นเลย
นี่กินหน้าบ้างสิคือ
มาอยู่พี่
เออมีเจง
อยู่พี่จัดไปจัดไปบัดนี้มา
รู้ชื่อบ่
ปิดวิดหน่อยนึงเดี๋ยวเราเบิ่งค่อยเอาตัวนี้ก่อน
เราต้องเอาตัวนี้ให้ได้ตัวแรกเออตัวตัวแรกเขาจับตัวแรกนั่นเนาะ
วิทย์ทั้งคนเลย
เข้าไปขึ้นไป
คือว่าทั้งคนละวิทย์เลย
อ่าจังไปดึงไปดึงทางผุนมั้ง
ได้แล้วนี่
ถึงคืนบ่ได้แล้วบัดนี้คืนวิทย์ได้บัดนี้
เราไปดึงทางผุนมั้งสัน
ทำได้สำนึกแบบจวดเลยได้เอาเอาต้นมันบ่นี่
นั่นละ ห้าเซน
รูปเข้าน้อยหนึ่งบ่ คันรุดแล้วยับขึ้นอีกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากเช็คก่อน
อันนี้ซ้ำนี้นี่ไปฮอดฟุ้นนี่มันได้นะ
อืมหลาย
ไหนเอา
มันบ่ได้ฉาก
เอา
นี่เจ้าบริเฮ็ดบริสร้างอันนี้
บริษัทตัวนั้นเอาเอาจับตัวนี้เอา
อ่าข้อเรา
มีจะตัดอันนั้นแหละ
เอา
อ่าเห็นข้อแล้ว
อืมตัดตัวนี้เอา
อืม
คันเอาตามตัวนั้นมันเหลือหลายได้นี่เอาตามตัวนี้เอามันจังไปนี่เนาะ
แน่น
ขนาดว่าเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ก็ตัดเอา
อืม
ขีดเส้น
ขีดเส้นใต้
ยิงตัวนี้ต้องค่อยแล้วตัวนี้ยิงทะลุเลย มันตกหัวแล้ว
เนาะแม่นเลยเนาะ
อืม
ถ้าอยากถ้าอยากได้งานแท้ต้องให้เฮา
เอ๊ะเดี๋ยวเราเห็นเอาไปเอาน้ำมาขีดไหมเอาสี
เอาได้ขีดซะบ่
บ่เล็กงานมันน้อย
บ่คันคันเฮายิงอยู่นี่เลยก็บ่มีปัญหาแล้ว
ยิงสองส้น
เพราะว่าโต๊ะอื่นโต๊ะอื่นมาเบิ่งครับ
เฉพาะ
ได้นะเบิ่งเห็นอยู่
เบิ่งเห็นอยู่เฮ้ยเทื่อแผ่นเด้
เริ่มละเริ่มละ
เอาปักรุด
เดี๋ยวบ่ใช้ไฟก็ได้สำหรับรุ่นพลังงานแสงอาทิตย์
สว่านไฟฟ้ามีแต่บ่ได้ชาร์จ
ตัวนี้ตัวไหนตัวนี้
ปึ๊บตัวนี้ปึ๊บแล้วเสด็จขึงเสือก
เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว
โอ้เอาตัวใหญ่แท้
ว่าตัวนี้ห้อยยิ่งแล้วมันสิบ่อยู่
เจาะหูก่อนเจาะหูก่อนเป็นยังวะเอาเล็กตะปูเจาะน้อยๆ
โอ้แท้
ลงคน
ค่อยว่าค่อยค่อยเฮ็ดคือสิได้อยู่ค่อยเบิ่ง <laughs> ได้ม้าง ค่อยเฮ็ดได้ได้ม้างแท้บ่สิ
มัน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 คือนั่นแหละ เล็กกระปูเลย
อ๋อ
นี่มันไม่เกี่ยว
เอาเดี๋ยวจังได้เอา
โอ้ กันหัว
มันบ่คืออันเอาเอานั้นหั่นเข้าเธอหน่อยเอาเนาะ
อืมตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้มันทับ
ตัวนี้มันสิทับอยู่นี่
เอาสองเอา
บาอันนึงบาอัน
ว่านึ่งตีนมันกลางกลางระหว่างสอง
โอ้ค่อยว่าเอาเล็กเอาเล็กตอกปักน้อยๆก่อนนะ
อืม
บ่ยันเลย
บ่บ่บ่เอาเล็กตอกปักก่อนนะ
งัดแล้วมัน อันนั้นเนาะมันตกลง
มันตกได้
ตะปูเสียบ
ตอกปักลงเลยกะมันจังซี่ลงไปไปซี่เลยนะ เอาพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นนำกัน ผลงานของพวกเราออกมาจังใดเดี๋ยว ไปเบิ่งวิธีการประกอบ อยู่ด้านบน
จะจะน่าจะได้มางเสาครับเลยเนาะ
อ๋อก็บ่เป็นหยังก็ยังประกอบ
บ่าวไทยรักสาวลาวสุดหัวใจ หอบเอารักข้ามโขงมาด้วยใจ
ชึบบาดนี้เนาะเดซ่า
หวังใช้ชีวิตร่วมกับสาวลาว
อ่ายังแผ่นสุดท้ายบาทนี้ ยังแผ่นสุดท้ายขอเสียงหน่อยเร็ว
สุดท้าย สิไปยกขึ้นแล้ว
ใกล้จะยกแล้วพี่น้องใกล้จะยกแล้วเอาเอาเอาทีมงานติด <laughs> เพิ่นว่าว่าใกล้สิสิ้นฝนแล้วต้องติดเอาก่อนเนาะ จังหน่อยแดดสิหัว <laughs> ติดเกาะติดเกาะ
นี่
โอ้ตัวนี้นี่ ยิ่งทึกแดดยิ่งเสื่อมเข้ามันบ่
ยิ่งโดนแดดยิ่งเหนียว
โอ้โห
ยิ่งร้อนยิ่งเหนียว
ยิ่งร้อนยิ่งเหนียวแต่ว่าทึกฝนเนี่ยเราบ่คายติ
บ่บ่คันฮอดแล้วนะคันมันฮอดไปแล้วบ่เป็นหยัง
มันสิติดลงไปเลยเนาะกาวตัวนี้เนาะ
ยกเว้นว่าแบบ มันบ่ทันฮอดนะเรามาถึงฝน
เออ เอาเอาเอามาแผ่นสุดท้ายเดี๋ยวเอา เอาตัวใดติดนี่
นี่เราแล้วติดตัด
เออปิ้นก่อนปิ้นแล้วนี่ได้ปิ้นแล้ว
บด ถึกแล้ว
คือว่า
ถึกแล้ว
คือ
ถึกแล้ว มันกวบลงเลยตัวนั้นง่ายดิ
เอามาเลย
โยมนี่ยังไปอีกนะ
เดี๋ยวสิตัดเอา
เออแล้วก็ตัด
เอาเขาสิใช้สีบ
เสียเอาเศษมันไว้วะคันบ่เอาเศษ
อ่าเศษไว้
โอ้เสียดาย
เอาเอาขาไฟออกก่อน เอาเอาเศษออกจะไปใส่งาน
ใช้งานต่อเนาะ
อ๋อสมมติว่านี่เนาะ นี่ลองนี่เนาะ
อืม
หนึ่งสองสาม
เอาสี่เลยบอก
สี่ สี่ลองนี่
เอาตัวควบมาเลยตัดล่องเลย
เออ
ตัดบนห้องฮะ
นี่ ตัดตัวนี้ละสองที่สี่พอดีเลย
อ่า ตัดบนห้องเอาเอายังเอายังตัดนี่
ตัดเครื่องนี้ กันไกล
กรรไกรเอามีดตัดได้ปะ อ่ะเอามีดตัดสิ
มีสไลด์
ไม่ <laughs> โอ้หลายแนวแท้ ถือกี่บ่
มีสไลด์
แก้ไขบ่ได้ได้ตัดเลย
นี่ว่ามีสองแนวเลยในละการเลย
นี่สองที่สี่ สองที่สี่แท้
มีสไลด์มีจะตัด
ตัดง่ายบ่พี่น้อง พี่มาจับตรงนี้ จับทางนี้ เออเอาทางหนึ่งลง บ่ต้องมาคบซ้อนอ้อนวอนถึงความรักเพิ่นว่า เฮ้ยดีใจดีใจกับน้องจ้อยเด้อสิได้หอนมอย อืม นี่น้องเฮ้ย เตรียมตัว หลังจากตัดตัวนี้แล้วเราก็ยกไปเลยเนาะ อ่าเตรียมแล้วบาดนี้เตรียมจะยกออกมา
ใส่ใส่ไหมใส่ไหม
ฐานตรง ฐานให้ตรง เก็บฐานให้ตรง
เสานี่คือว่า ชื่อแท้ ว่ามันเป็นอันนี้บ่
เออเดี๋ยวมันหักแน่น
จบใส่ได้
ตายมันเนาะ
เสื้อสร้างตอมรถ
กระลอกกระเล็กอยู่
เดี๋ยวสร้างตอมจานให้เบิ้ง เตรียมตัวพี่น้องเตรียมตัว
บ่าวไทยรักสาวลาวสุดหัวใจ หอบเอารักข้ามโขงมาด้วยใจ หวังใช้ชีวิตร่วมกับสาวลาวบ่าวไทยสัญญาจะรักตลอดไป จากใจหนุ่มไทยรักจริง หนุ่มไทยรักสาวลาวจริง จะทำทุกอย่างเพื่อสาวลาว บ่าวไทยจะรักสาวลาวตลอดไป บ่าวไทยรักสาวลาว รัก
ไปไปเอาเอา
เออเออมันมาเด้อ
อ่าเด้อให้คอยเดี๋ยวให้คอยขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าออกมาก่อนออกมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทั้งนั้นนี่มันโคตร เออให้มันเชิงกลับนะ
ออกมาก่อนออกมา
ให้มันเชิงกลับลัก
ออกมาออกมาเออออกมาก่อน
เออ
เอาเดี๋ยว
จังได
เดี๋ยวคอยสิบอกวิธี เอาเอา
เอาไม้ออกนะ
เอาไม้
เออธรรมดามันหาตรงนี้
บ่ไว้เล็กออกก็ได้ไว้เสาออกก็ได้
เอาจอบดิจอบดันขึ้นนะ
เออเออเอาเอาอันนั้นดันไปก่อน
ความหมายว่าให้ให้อ้ายให้ผู้นึงผู้ใดก็ได้ขึ้นห้างนะแล้วก็จับดึงขึ้นไปเลย
เฮ็ดอันนี้บ่ได้บ่
ง่ายดีเอาออกเลยเดี๋ยวเขาฝังไหม เดี๋ยวจอดเอา
เออสี่มันจะอยู่
ขึ้นเลยบ่ต้อมเจ้าเจ้าขึ้นเทิงฮะ โอ้โหถอดออกถอดเข้าอันนี้ก็ได้บ่
อืม
เฮ็ดอันนี้ก็ได้ติ
ไปเอามา เอาไปเอามาแล้วทอดมันเดือดร้อนแล้วบาท
ถอดเอาเรื่องนั้นไหมเพราะว่าปูนมันหมาปูนมันบ่ได้
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมั่นใจในฝีมือช่างเขาผิดพลาดตามเล็กน้อย
มั่นใจ
เก๋อย่างเดียว
โอ้บ่ได้เด้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้บ่เชิงแม่นบ่
เมื่อกี้นี่งามแล้ว
บ่เป็นหยังนะความผิดพลาดของทีมงานเฮาตามเล็กน้อย
มีตลอด
บ่ผิดนะบ่ไม่เคยแมนเด้อทีมงานนี่ ผิดตลอด
คันว่าผิดพลาดเล็กน้อยบ่มีอีก
มีแต่หลาย เออ
ไปเอาขึ้นไปเลยโยกโยกเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปอีกคนนึงฮะ
เดี๋ยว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 
เอาผู้เดียวก็ยังแพ้เนี่ย
เห็นบ่คอยมา
คนละฟากแม่คนละฟาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นบ่ได้
เอาเอาวางลงก่อนนี่เอาวางเส้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสังกะสีเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางไปนี่ไหม
บ่วางบ่วาง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คอยนั่งก่อนจับไปก่อน
เออนั่งนั่งนั่งขึ้นจับมันจับเลย
จับไปก่อนให้คอยขึ้นนั่งก่อน
เออเอา
เอาได้ป่ะเด้อ
เออโอเคเอา
เอาเขาอยู่ผู้เดียวก็ได้ละชนนี้ปุ๊บมันเบาๆนี่
ผู้เดียวก็ได้ดอกนะฮะเคยได้ดีแข็งแรงอยู่แล้ว
อย่าเก่งเขาก็ป้าปุ๊ก
คอยว่าเอา
บ่เจ้านั่งเออเจ้าเฮ็ดอย่างนั้นแหละบุกลง
เออ เอาหัวขึ้นแล้วจะลุกขึ้นแบบนี้
เดี๋ยวด้วยขึ้นไปน้ำหลังเอาขึ้นไปทางนั้น
เอา
คือดีกองใส่
ไปเลย
กึบ
เอาขึ้นขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
สุกไปแล้วบอก
ขึ้นมาใส่เลยใส่ยังใส่ยัง
ไปแล้ว
ใส่แล้วปาดเลย
กึบทางนั้นกึบได้บ่
กึบ
สิบ่ได้แก้บ่
กึบ กึบ
เออชุบไป
ได้แก้หรือบ่ได้
กึ
เอาน้อยนึง
แก้เอากึบ
บปุ๊เลยใส่เลย
ชุบไปน้อยนึง
กึบ
ใส่เลย
ได้แก้บ่
เออเยี่ยมเลย
ใส่เลย
เทไปอีกหน่อยนึง
เบิ่งให้มันถือข้างในเลย
นึงนิดนึง นิดเดียวนิดเดียวทึก
ขึ้นขึ้นไปเลยขึ้นไปใส่ดิ
เดี๋ยวแล้วมันหนีบมือได้เฮ้ย
เออพ่อ
ได้ได้บนนี้
เออเออเออ
มาผมจะไปของบาวัดเอาเอาเหล็กใส่เลย
หมอบนนี้มาทางนี้
บ่ดึงดึงนึงนึง
เอาไปเอาเหล็กเสียบ
ดึงเด้อเจ้าเจ้าดึงบ่ให้มันเชลนี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยกเลย
บ่นะเจ้าดึงเท่าพี่ก็ได้นะ
จับลักไว้นะสำคัญนะ
เอาสิไปเสาไฟเสามันด้วยฮะ
เออผู้ใด
เอาปาเลยปาเลยคุณไปเอาเสาเลย
เออเอาเลยวันนี้ยกเจ้า บ่พร้าวนะเอาชบเล็กนี่เชื่อเลยนิ้วขึ้นเลยนะเออ
เออนะเออ
เครื่องกลางเต้นนี่นะ จะใส่กับกลางเต้นแล้วบ่ได้
กางเต็นท์บ่เฮ็ดแบบกางเต็นท์บ่
ได้ เออ
แม่เดี๋ยวจะ อ่าซบลงเลย
ดันมาดันมา
ปูไปจับปูไปจับปู
โอ้
จับมา
ดันทางนั้นดันทางนั้น
ใช่ผู้ทึกทาง
เดี๋ยวมันหลุดลงมาเดียวนะ
เฮ้ยเป้า
ใช่อันนี้ผู้ทึกทางนี่
ไหนไหน
ฮะ
ครึ่งใครก่อนเด้อ ครึ่งใครก่อนสิเปลี่ยน
ทั้งทั้งหน้าทั้งหลังอยู่
บ่จะพาจะพาครึ่งก่อน
ย่อขึ้นก่อนย่อขึ้นก่อน
ดึงเช้าย่อย่อดึงก่อน ใช่ผู้ทึกทางย่อขึ้นย่อขึ้น
ย่อไปได้แล้วครับผมมาพี่ให้บอต้อมมาพี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ผู้ทึกก็ดีนี่
คือแง่ลงอยู่เนาะ
แม่ผู้ทึกทางแง่ลง
มันปรับเล็กให้มันแหลมๆนี่เด้อ
เออ
เออเรียกมันบ่
อืมเดี๋ยวสิผสมเออนั่นละ
หนึ่งสองสาม
แข็งแรงมากโอ้ยับไปเลยแบบนี้
เออ มายับมา
ดันไป
ยับมา แล้ว
มันเป็น
อ๋อ
เคยดีมันคือบ่ลง
มา
จังใดแบบนี้จังใด
คุณจะได้จำเลยนะ
สูงง่ายๆผม
จำตัวไหน
โอ้แน่นหนา
อ่ามาดีเดี๋ยว
แน่นนาถาวร
มาทีนี้มันจะมีอีกฉากหนึ่งก็คือ
เดี๋ยว
คอยสิจอดเล็กอีกเรื่องนึงนะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
เรื่องสิจอดอีกทีนึง
เออเจ้าเข้าใจเข้าใจ
แต่ทางขับรถจอดนี่ไม่ติดบิดไปบิดมาแท้
เดี๋ยวตะบิดลมพัดกับซีเอคุณ
เนี่ย
เอาเฮง
คือว่าเทียงว่าเสมอบ่
ไปนะเออเขาต้องแบบ นั่นสิเทปูนขึ้นมาแล้วนี่ดูบ่เท
เท่อะบ่เท่
เดี๋ยวเขาบ่เท
เทเท
ก็บ่ได้
มันก็บ่เป็นไปบ่ได้แล้ว
เทขึ้นเทขึ้นตื้มไหนบ่เทขึ้นตื้มบ่ได้
เออมันต้องเทขึ้นมาประมาณนี้อย่างน้อยก็
โอ
ร้อย้
ยมือเดียวสำเร็จ
จะตีขอบขึ้นมา
อ่านั่น
ให้เป็นบล็อกขึ้นอีกบัดบัดเวลานะฮะนะ
นี่นี่บอกพูดเลยไปฟัง
ดูนี่ เอาคู่นี่ก็ได้เอาไปล่าง
รอก่อน
เรียบร้อยแล้ว จบถ้าปูนแห้ง มันว่ามันบิด
อืม
ไปทุบมาทีนี้
ค่อยละคิดค่อยละคิดนะนี่
มันเอาเสามันบิดนี่เนาะ
เออ
เสาบิด
ตอนตอนที่แรกค่อยละคิดว่าสิเอาอันเอาเหล็กตัวนี้ฮะนะเสียบลงไปเลย แล้วแหละเอาเหล็กป้องใส่กลางมันฮะนะ แล้วเจาะติดเอา แต่ไปซี่ก็ได้เดี๋ยวแกะ หน่อยนึง จอดเหล็กใส่ อืม จอดเหล็กใส่แล้วก็เรียบร้อยพี่น้องถือว่าเป็นอันสำเร็จ
ตาตา
ในคราบแรง โอ้เรายังสิจอดเหล็กอยู่เพราะว่ายังสิข้างฝากระตาดเด้
ประตูหลังนั่น
เออ
เก็บเครื่องเขา
ประตูหลังต้องมาละ
เพิ่นเพิ่นบ่ลิงก่อนเพิ่นจะนั้นอย่างว่าก็
บ่ยังแก้
ยังไงนั่น
แก้ได้
ในค้ำนะมาแล้วลมมามันเซด้วยนี่เช่นเทขึ้น
นี่แหละมันเท่าที่ทอดนั่นแหละ
เทขึ้นประมาณ
บ่ต้อง ต้องเทขึ้นอีกบ่ต้องเลย
ประมาณสิบเซน
เฮ็ดเฮ็ดบล็อกเทขึ้นอีกนี่
ประมาณดินบล็อกหนึ่ง
มันก็อยู่ล่ะ
ข้อยว่าสิเทไอ้สิอันนั้นเด้
บล็อกหนึ่ง
ฝากระตาด นี่ข้อยสิเอาขึ้นเอาขึ้นอยู่ย้อนหยังเพราะว่าหยังเวลาฝนตกข้อยสิให้น้ำไหลออกไปพี่
เออ
ข้อยสิเอาดินน่ะไปขุดเอาดินข้างๆพุ่นข้อยน่ะสิเอา
ตอนนั้นก็ จอดไฟแล้วจำน็อต
เอาปีกไม้มาใส่แป้นมาใส่ให้หมดแม่นบ่
จอดไฟแล้วจำน็อต
อืม
แล้วก็เอาดินเข้าแก่ดินข้างๆ
ตัวเทิงนั่นเลยเพื่อบ่ให้มันดอดขึ้นหา
วันนี้
ได้พื้นน่ะยังได้ปรับอยู่แล้วนี่
ตัวนี้นี่สิเจาะน็อตยาวนะน็อตยาวนะเจาะใส่
เออเจาะเอาน็อตใส่เลย
นั่นละแต่เหล็กนั่นนะเหล็กนั่นละข้อยสิมาจอดหม้องนี้กับหม้องนี้ย้อนหยังใส่ผ้ากระตาด
อืม อืม
ผ้ากระตาดมัดใส่
ให้ใส่เส้นมีประตูหลังติ
ประตูหลังแท้สิบ่ต้องใส่ก็ได้จะได้ก็คนก็ต้องย่างเข้ามานี่เจ้าเปิดอยู่แล้วนะ
เออ
มันเปิดอยู่แล้วไหม
มันยังเปิดเนาะ เปิดเอา เปิดหน้า โอ้ ทางหน้า ทางหน้านี่ก็ใส่ฝากระตาดเลยวะ
อันใส่แต่ครึ่งหนึ่งครึ่งหม้องนี้ประตู สมมุติว่า สมมุติว่าหม้องนี้เป็นประตูแม่นบ่
เออ
ประตูเข้าก็คนอยู่ในนี่มันบ่มีหยังดอก
เออ เอาพี่น้องงานคาบแรงเฮาก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะพี่น้องเนาะกับภารกิจเพทีมงานเฮาอ่าบ่าวมุก
สบายด
บ้านีนาเนาะถือว่าสำเร็จเนาะ
สำเร็จสำเร็จ
สำเร็จแล้ว
ตอนแรกพี่น้องเลย
ถือว่าความสามัคคีของพวกเฮาก็
แม่นแม่น
เฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จไปด้วยดีพี่น้องก็อย่าลืมเข้าติดตามเบิดสุคู่สุคนเนาะเบิดทุกช่องทางเลยบ่ว่าจะอ่าทางไอ้เบ้ากองใส่กองใส่อุ้มลูกตามหาเมียเนาะแล้วก็ทางเบ้ามุกมหาไซเนาะก็บ่าวต้อมสาวจ้อย เส้นทางรักสองฝั่งโขงอันนี้ก็สิเป็นกระต๊อบ เป็นกระต๊อบขายเครื่องเนาะเป็นร้านในร้านเล็กๆขายขายของประจำหมู่บ้านนาดีแห่งแรกพี่น้องเลย
ร้านแรกของหมู่บ้าน
ที่ เอ่อร้านแรกของหมู่บ้านที่อ่าประยุกต์
มีอยู่แต่เพิ่นน่ะขายนิดๆน้อยๆไหม
หลังคงหลังคายกมา วางใส่ซื่อๆเนาะ
นั่นน่ะจะเป็นรถเพิ่นมา
ก็ ฝากติดตาม
มาแล่นขาย
ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อไปแล้วก็ฝากช่องใหม่บ่าวเตียงคำในเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญก็ฝากให้เป็นกำลังใจแด่เนาะ Super Thanks ก็ได้ หรือว่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ อี พี นี้มาฮอดนี่บ่าวเตียงคำขอจบคลิปคาบแรงในการทำร้านเนาะก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับอี
แล้ว
พี นี้ขอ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 บพระคุณ เพียงแต่ซ้ำนี้ก่อน ขอบใจหลายๆบายบาย
บ่าวไทยรักสาวลาวสุดหัวใจ หอบเอารักข้ามโขงมาด้วยใจ หวังใช้ชีวิตร่วมกับสาวลาวบ่าวไทยสัญญาจะรักตลอดไป จากใจหนุ่มไทยรักจริง หนุ่มไทยรักสาวลาวจริง จะทำทุกอย่างเพื่อสาวลาวบ่าวไทยจะรักสาวลาวตลอดไป บ่าวไทยรักสาวลาว รักแท้ไม่เคยเปลี่ยน ข้ามน้ำโขงเรื่อยไป รักตลอดไปไม่ทิ้ง บ่าวไทยและสาวลาว สองใจรวมเป็นหนึ่ง ไม่ว่ากี่พายุ รักไม่เคยหมดลงลง ผ่านวันหนาวและร้อน ผ่านคืนทิ้งละโม บ่าวไทยจะรักเธอไม่มีวันเลิกลา บ่าวไทยรักสาวลาว รักแท้ไม่เคยเปลี่ยน ข้ามน้ำโขงเรื่อยไป รักตลอดไปไม่ทิ้ง